สวัสดีครับ ผมอยู่ตอนนี้อยู่ที่เพลินพุงโฮมสเตย์ครับ เพลินพุงโฮมสเตย์ของเราเนี่ยอยู่ที่อำเภอขลุงนะครับ ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทนะครับ เอ่อเรามีบริการให้ลูกค้า วันเสาร์นะครับ และก็วันธรรมดา วันธรรมดาก็คือลูกค้าจองมาเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆนะเราก็เปิดให้เป็นส่วนตัวนะครับ พื้นที่เรากว้างขวางนะครับ เรารับสมาชิกได้ สองร้อย ท่านนะครับ แล้วก็ วันเสาร์เนี่ยเรา เป็นรายหัว วันธรรมดาก็เป็นรายหัว สี่ท่านขึ้นไปเนี่ยตกหัวละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ มีอาหารบุฟเฟ่กินอิ่มครับนะที่นี่มาแล้วอิ่ม มีบริการเบียร์ตั้งแต่ หกโมงถึง สองทุ่มนะครับ เบียร์ช้างเบียร์สดนะครับ แล้วก็มีสวนน้ำสวนน้ำเราเนี่ยสี่ไร่ครึ่งนะมีเครื่องเล่น มีสไลเดอร์ มีโหนสลิงนะครับ มีโหนสลิง หลังจากนั้นปุ๊บสามโมงครึ่งเราก็จะพาลูกค้าลงในทะเลนะลองลงล่องแพในทะเลก็พาไปชมเหยี่ยวแดงนะครับ นอกจากชมเหยี่ยวแดงแล้วเราก็มีเจ้าฮีโร่ของเราแล้วก็คือตัวนี้นะครับ เราซื้อถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็นเหยี่ยวนักล่านะครับ ก็ให้ลูกค้าสามารถถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายรูปได้ เอ่อเวลาถ่ายรูปก็เกาะแขนนะครับเนาะเราก็ให้เรามีถุงมือให้ลูกค้า เกาะแขนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ จะจะยืนยืนบนบนแขนเราเนาะแล้วก็สามารถถ่ายได้อยู่ในทะเลเนาะก็สามารถได้ชมบรรยากาศนะครับ ป่าชายเลนนะต้นโกงกางอะไรทั้งหลายนะแล้วก็มีเรือคายักนะครับสำหรับที่ลงในทะเลนะเราก็ล่องแพกันไป ถามว่าที่นี่ไกลจากทะเลไหมด้านหลังก็ไม่ไกลจากทะเล ด้านหน้าก็ใกล้กับถนนสุขุมวิทนะครับสะดวกปลอดภัยนะครับมาที่นี่เราก็มีที่พักนะครับพักได้จำนวนประมาณสองร้อยท่านนะครับ มีบ้านอยู่ยี่สิบกว่าหลังนะครับหลังหนึ่งนอนตั้งแต่สี่คนขึ้นไปนะสี่คนแปดคนสิบคนนะเรามีบ้านพักนะมีบรรยากาศดีถ้าท่านอยากจะเที่ยวนะอยากจะเที่ยวทะเลหาผลไม้ทานอร่อยอร่อยก็เชิญได้ที่เพลินพุงโฮมสเตย์ครับ อยู่ที่อำเภอขลุง ตำบลวันยาว ครับผม
สวัสดีครับผมเพลินพุงโฮมสเตย์ เราได้มีทุเรียน ทั้งปีนะฮะทุเรียนที่นี่มีกินทั้งปี ยิ่งหน้าผลไม้ประมาณเมษานี่ทางเพลินพุงเอาทุเรียนมา บริการตลอดเลยในราคาที่ถูกกว่าที่ท้องตลาดอะของเรามีครบมาเพลินพุงเรามีทุเรียนต้อนรับ ตลอดนะครับเพราะว่าเราทำมีโรงทุเรียนของเราที่จันทบุรีและที่ขลุงด้วย เพลินพุงมีทุเรียนบริการตลอดทั้งปี ยิ่งหน้าทุเรียนผลไม้ยิ่งหน้าเดือนเมษายิ่ง เยอะมาก ต้อนรับตลอดถ้าไม่ทานที่ร้านก็เรามีบริการสั่งกลับบ้านได้นะครับ เนื้อดีคุณภาพเยี่ยมรับประกันนะครับ